วันนี้ขอบคุณที่ Jerhigh ให้โอกาสเอ่อคนรักสัตว์และสัตว์ร่วมกันอยู่ด้วยกันที่นี่ได้ที่ Jerhigh ใจฟู Day ครับขอบคุณมากครับ
พี่จองค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้รู้สึกใจฟูมาก อ๋อ ว่ายินดีที่ได้รู้จักทุกคนมาที่นี่ครับอ๋อจริงๆใจฟูมากครับ
แต่วันนี้เราลืมไปเราอยู่กับคนฝนตกนะ อ่า เรากำลังต่อสู้กับฝนตกและคนฝนตกกันอยู่นะคะ แต่เราจะสนุกแน่นอนเพราะว่าใครดู อี พี ตรังหนึ่งแล้วบ้าง ทุกคนดูตรังหนึ่งแล้วนะคะ อยากรู้ว่าช่วงนี้ทางพี่จองและคัลแลนได้ไปเที่ยวที่ไหนที่พอจะเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
최근에 여행은 어디에 가셨나요?
อ่าแต่จริงๆสุดท้ายไปเที่ยวมาว่าที่ตรังครับแต่อาจจะอาทิตย์หน้าประมาณแบบนี้จะไปเที่ยวอีกครับ
อ่า บอกได้ไหมว่าที่ไหนคะ
แต่จริงๆยังไม่เลือกครับ
ค่ะ
แล้วทุกคนรอ อี พี สองตรังนะครับเร็วๆนี้ครับ
พี่จองล่ะคะ
อ๋อที่ตรังเราขึ้นเรือเร็วเข้าไปเกาะลิโป้งครับอ๋อจริงๆสวยมากครับ ก็รอ อี พี สองนะครับ
ค่ะ เรารอแน่นอนมีร้อย อี พี เราก็รอนะคะ ทีนี้ว่าเราปอเชื่อว่าทุกคนในที่เนี้ยดูทุก อี พี ของทางพี่จองแล้วก็คัลแลนเนาะมีประสบการณ์ที่เวลาไปเที่ยวแล้วมันใจฟู อยากเล่าให้เราฟังไหมคะ ที่พอนึกออก
เออเวลาเราไปเที่ยวเออเจอมาบ่อยๆมากครับแต่จริงๆตกใจว่าที่ไทยทุกมาใจดีมาก <laughs> ผมคิดว่าคนไทยให้อาหารมาบ่อยๆอาจจะมาใจเปลี่ยนใจดีแบบนี้
ค่ะ อ่า เราก็ได้หน้าไปด้วย ค่ะ พี่คัลแลนค่ะ
แล้วช่วงนี้เวลาเราไปเที่ยวผมมั่นใจมากว่าจริงๆผมคิดว่าเอ่อเป็นเพื่อนกันกับทุกมาในเมืองไทยได้ครับเพราะว่าผมมี Jerhigh ครับให้ Jerhigh เพื่อนกันได้ครับ
นี่เพราะว่าท่านผู้บริหาร Jerhigh ต้องจ้างยาวแล้วนะคะ อย่างต่ำห้าปีสิบปีแล้วนะคะแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราดูเราจะเห็นว่าเขาจะเล่นกับหมาในทุก อี พี เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกับหมาได้ นอกจากจะเป็นเพื่อนกับลิงแล้ว เป็นเพื่อนกับหมาก็ได้ ทีนี้พี่จองเข้าใจเราใช่ไหม
เข้าเข้าเข้าใจครับ
<laughs> ทีนี้ถ้าเอ่อถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับ Jerhigh ค่ะอ่าได้ร่วมงานกับ Jerhigh รู้สึกยังไงบ้างคะ
Jerhigh랑 함께 하게 되어서 네, 어떻게 생각하신지.
อ่าจริงๆมีความสุขมากครับแล้วเอ่อผมตั้งแต่เริ่มถ่าย YouTube ผมใช้เร็วเอาไปทุกที่จะให้เร็วครับแล้วขอบคุณที่ให้โอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ครับขอบคุณมากนะครับ
พี่จองค่ะ
ผมรู้สึกเหมือนคนแรงครับ <laughs> คิดเหมือนกันค่ะจริงๆขอบคุณมากค่ะ
แล้วผมชิมแล้วครับอร่อยครับจริง
จริงเหรอจริงจ้ะ
จริงๆชิมครับแต่เพราะว่าจะให้คนกินได้จริง
อ่าต่อสัญญาห้าปีสิบปีค่ะกรี๊ดดังๆค่ะฝากท่านผู้บริหารด้วยนะคะไม่เคยมีพรีเซนเตอร์ที่ไหนที่จะ test ได้ทุกอย่างขนาดนี้นะคะวันนี้ค่ะแฟนๆใครมารอตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวาน
ขอบคุณครับ
มารอวันนี้แต่เช้าก็มีฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะฝากอะไรถึง
팬분들한테 팬분들한테 할 말씀 부탁드립니다.
จริงๆขอบคุณที่มาอีกครับแล้วเราเจอบ่อยๆผมมีความสุขมากๆครับจริงๆขอบคุณมากๆครับทุกคน
พี่จองค่ะ
เออเออจริงๆขอบคุณมากครับเร็วขอให้เป็นวันที่ดีทุกวันตลอดครับครับขอบคุณมากครับ
นอกจากวันนี้เราจะได้พูดคุยแล้วนะคะ